โอ้ หิมะข้างนอกตกต่อเนื่องเลยพี่น้อง มื้อนี้นางไปแวะร้านเอเชียมา เป็นร้านของคนเวียดนาม ร้านเอเชียของคนเวียดนาม ไปได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างพี่น้อง ไปได้ของมาสี่อย่าง อีนางจ่ายไป 132 โครน 132 โครน ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะ 132 คูณ 3 396 บาท 132 โครน ตีเป็นเงินไทย 396 บาท อีนางได้อิหยังมาแน่ อีนางได้ ไปได้มาม่าครับ นี่ มาม่า เป็นถ้วยคัพแบบนี้ เพราะว่าอีนางสิเอาไปขึ้นเรือนำ เวลากินอาหารเช้าจังซี้พี่น้องคะ กินอาหารเช้าอีนางก็บ่ค่อยมักกินขนมปัง กินอาหารฝรั่งเนาะ รอบนี้สิบ่ห่อข้าวไป รอบที่แล้วอีนางเอาห่อข้าวไป เอาข้าวใส่กล่องไป <laughs> รอบนี้อีนางสิเอาแต่มาม่านี่แหละ สะดวกสบายดี ต้มแค่น้ำใส่แล้วก็กินได้เลย สองกล่องนี่กล่องละ 13.90 โครน สองกล่องก็ตก 27.80 โครน ก็ตีไป 28 นั่นนะพี่น้อง คิดง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ 28 โครนคูณ 3 84 บาท เนี่ย สองกล่องเนี่ยตกกล่องละ 42 บาท พี่น้องเอ้ย ซื้อมาม่าคัพอยู่เมืองนอกกินกล่องละ 42 บาท <laughs> กล่องละ 42 บาท แล้วก็ อันต่อมาอะไรวะ M150 29 โครน 30 โครน เนี่ย M150 30 โครน 30 คูณ 3 90 บาท M150 90 บาท กินได้สามอึกเบิด แล้วก็มะม่วง บักม่วงเปรี้ยว กิโลละ 179 โครน พี่น้อง อีนางเอามาหน่วยหนึ่ง บักม่วงน้ำดอกไม้ เอามาเพราะว่าเอามาเอาไว้ถ้าไปกินเทิงเรือคือกัน เดี๋ยวอีนางสิเฮ็ดพริกเกลือ พริกเกลือใส่กระปุกน้อยๆ ไป เพราะว่าอีนางมักเมาเรือ ไปยามใดเมาเรือยามนั้น บางทีเฮาไปพักผ่อน เฮาไปเที่ยวไปพักผ่อนจังซี้แม่นบ่พี่น้อง ก็อยากจะกินจะดื่มจะสังสรรค์กับพ่อใหญ่กับสามีจังซี้นะพี่น้องคะ กินไปยามใดบ่ทันเมา ดื่มบ่ทันเมา เมาเรือเสียก่อน แล้วก็ทรมานมากเลยนะ เมาเรือนะ บ่ว่าจะเมาเรือเมารถ แล้วเรือมันโคลงเคงโคลงเคง เมา โอ้ย อีนางก็เลย รอบนี้อีนางเอาบักม่วงเปรี้ยวไป เอาไปหน่วยเดียวก็พอ มันแพง หน่วยหนึ่งเนี่ย หน่วยแค่เนี่ย หน่วยกำปั้นหนึ่งเนี่ย 44 โครนพี่น้อง 44 คูณ 3 132 บาทในหน่วยแค่นี้ โอ้ย คิดฮอดไทยเด้ คิดฮอดต้นบักม่วงหลังบ้าน <laughs> คิดฮอดต้นบักม่วงหลังบ้านพี่น้องเอ้ย หล่นถิ่มแล้วหล่นถิ่มอีกอยู่บ้านนะ โอ้ย เนี่ย 132 โครน แล้วก็อันสุดท้ายเป็นยาดม ยาดมนี่ 30 โครนก็ 90 บาทคือกัน ยาดมของไทยนั่นล่ะ ภาษาไทยมาจากไทย เอามาไว้ดมกลิ่นหอมๆ จักหน่อยหนึ่ง อยากไปช้อปปิ้งมาอีกแล้วพี่น้องคะ แค่ไปย่างเตะฝุ่นอยู่ในร้านเอเชียซื่อๆ เบิดไปแล้ว 132 โครน 300 กว่าบาท เกือบ 400 อุ้ย คือบ่มีกลิ่นหอมกลิ่นเหิมอีหยังเลยล่ะ คือซื่อๆ อยู่ <laughs> โอ้ย ขาดใจซะก่อน บ่มีกลิ่นหอมหยังเลย เสียดายเงินเด้ เสียดายเงินเด้ รอลูกค้าจ้ะ บ่รู้ว่าลูกค้าสิหลายบ่มื้อนี้ หิมะตกต่อเนื่องเลยพี่น้อง รถอีนางนี่ปกคลุมไปกับหิมะแล้ว